สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ วันนี้มีรถ ทรงเท่ๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ กับเจ้า เวสป้า 1964 ครับ ตัวนี้พื้นฐานเดิมเป็นเวสป้า PX นะครับ แปลงเป็น 64 ครับ คันนี้เลขเครื่องเดิม เลขเครื่องเดิมเลขตัวรถย้ายขึ้นคอจากขนส่งแล้วนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบเอาไปโอนขนส่งได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูวนรอบรถดูรายละเอียดเลยครับ รถแปลงทำจัดส่งมาสวยๆนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ รถพร้อมใช้สตาร์ทง่ายครับ เบาะสปริงนะครับ เบาะนี่เพิ่งเบิกใหม่เลย นี่ครับเบาะสปริงเพิ่งเบิกใหม่ รถสียัง สวยอยู่นะครับ สีออกฟ้าฟ้า ล้อ 8 นิ้วครับ ใครหารถใช้รถขับเล่นรถมีทะเบียนราคาไม่แพงมาก คันนี้คุ้มๆครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง อุ้ยลื่น เอื้อ ใส่รองเท้าไนกี้แล้วจะลื่นเลย เดินเบานิ่งๆครับ ใส่ท่อเงียบนะครับคันนี้เป็นท่อเงียบ ระบบแต่ติดครบ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ เล็กๆน่ารักครับ นี่ครับ ปุ่มดับใช้งานได้ปกติครับ รถเครื่องดีครับ นิ่มๆเลยเดินเบานิ่งๆ นี่เบาะเบิกใหม่ เบาะใหม่กิ๊ก โดยรวมแล้วซื้อไปก็เติมน้ำมันใช้ได้เลยครับผม ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้าเวสป้า PX แปลงจัดทรง 64 ครับผม ใส่ล้อ 8 หน้าและหลังแล้วครับผม ลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ